พี่เอเปิดคลิปเด็ดอั้มพกร่วมเฟรมแต่จู่ๆดราม่าเฟนคลับตีกันยับ แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าเฟนคลับจะยังไม่ move on จากคู่ของนางเอกซุปตาอั้ม พัชราภากับไฮโซพกล่าสุดในอินสตาแกรมของพี่เอศุภชัยได้ออกมาโพสต์คลิปจากงานแต่งของเมบิก ซึ่งในคลิปนี้มีหลายคนปรากฏอยู่หนึ่งในนั้นคืออั้มและไฮโซพก และเพลงที่ใช้ในคลิปคือเพลงซ่อนกลิ่นงานนี้ยิ่งทำให้เฟนคลับหลายคนลุ้นและจับตาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขึ้นไปอีกว่าจะมี return หรือ ไม่เอกแต่หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้เฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ตีกันยับ พกมีแฟนใหม่แล้วจ้า ไม่มีทางวกกับจ้าเพราะที่ผ่านมาพกก็เสียเวลากับอ้ำไปห้า ปีไม่มีจุดหมายเพราะนางไม่คิดจะแต่งงานเอาแต่เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนสนุกสนานไปวันวันวัน เสียเวลามาคบกับเขาทำไมอนาคตไร้จุดหมายคุณพกมีแฟนแล้วเหมาะสมกันมาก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 เป็นหมอจ้าไม่ช้าคงแต่งงานหลังจากเสียเวลาคบอ้ำห้าปี อ้ำพกอีกรอบเถอะค่ะพี่เอช่วยทีมีลุ้นไหมคะเชียร์เชียร์ค่ะเหมาะสมสุดน่ารักสุดกว่าทุกคนที่ผ่านมาเลยค่ะเชียร์เชียร์คุณพกค่ะพี่อ้ำพี่เอ เพลงเอ่ยคลิปเอ่ยเข้ากันมากค่ะพี่เอกลับมาจีบอีกรอบได้ไหม